คุณดูความสวยงามดิ โอ้โห ส่วนตัวผมแล้ว ถ้าเราเทียบกันแล้วระหว่าง 3A Pro กับ 2 ผมว่า Nothing Phone 3A Pro นั้นสวยกว่า พามาดู Glyph Interface ให้ดูว่าแบบถ้ากล้องใหญ่แบบนี้ เวลามีไฟแล้วมันจะเป็นยังไง ถ้ากล้องเล็กแบบนี้เวลามีไฟแล้วมันจะเป็นยังไง เหมือนมันจะไปบังเลนส์นิดนึงด้วยนะ ตรงบ่าของเลนส์อ่ะมันจะไปบัง คุณลองดู มันจะไปสะท้อนอยู่นิดนึง แต่ว่าตัวนี้ไม่มี ตัวนี้คือทะลุโล่งออกไปเลย เห็นไหมไม่มีอะไรมาบังมัน นี่เป็นอีกหนึ่งความแตกต่างแล้ว ประเด็นคือผมอยู่ระนาบประมาณแบบ 1 ฟุตอะแล้วผมก็ลองใช้เลนส์ tele ดูเว้ย ผมไม่คิดว่ามันจะใช้เลนส์ tele ได้ เพราะเลนส์ tele ส่วนใหญ่คือจะต้องถอยไปไกลอีกนิดนึงนะ อย่างน้อยๆรุ่นน้องมันอะ 2x ก็ยังต้องถอยไกลกว่านี้ อันเนี้ย periscope ด้วย 3x ด้วย ยังไงก็ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แค่นี้เอง หรือว่าเกือบๆจะ tele macro ไอ้นี่ทำได้ เนี่ยแล้วคุณดูดิความแบบเบลอหน้าเบลอหลังอะมีมาให้ครบถ้วนเลยครับ แล้วสีคืออย่างสดอะแบบธรรมชาติด้วยไม่ได้สดปลอมแบบพวกมือถือจีนเนี่ยแล้วคุณดู detail โอ้โห คุณดู shading โอ้โห นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นมือถืออินดี้นะ นึกว่าเป็นมือถือเน้นกล้องเอาจริงเอาถ้าเอาความแรงมาคุยกันอาจจะไม่ได้แรงสุดนะใน rate ราคานี้ แต่ถ้าเอากล้องมาคุยอ่ะอาจจะสุดใน rate ราคานี้ น่ากลัวนะ น่ากลัว Nothing นี่แบบเหมือนจะทรงอินดี้อ่ะตอนแรกแบบมาแบบไม่เอาอะไรอ่ะเอาแต่ความอินดี้อะไรเงี้ย เฮ้ยแต่พอมาใช้จริงแล้วแม่งชอบอ่ะ มาอย่างนี้คือดีนะ